วันนี้ผมขอเสนอแนวทางแก้ไข และก็จะเสนอโดยตรง ไปที่ ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล เป็นแนวทางแก้ไข หนึ่ง ในยุทธศาสตร์แก้ปัญหาแก๊ง อาชญากรรมข้ามชาติสแกมเมอร์ สุดท้าย ก็จะพูดคุย กับท่านที่เคารพ หลายท่านก็ บอกว่า ทำไมมีแต่ ตำหนิ ทำไมมีแต่โจมตี บางคนก็พูดว่า พูดแต่เรื่องเดิมๆ ก็เรื่องเดิมๆมันยังไม่ได้รับการแก้ไขนี่ครับมันก็ต้องพูดเรื่องเดิมๆสิ หลายคนก็บอกว่า พูดปัญหาแล้ว แล้วแนวทางแก้ไขล่ะ วันนี้ผมขอเสนอแนวทางแก้ไข และก็จะเสนอโดยตรง ไปที่ ท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล เป็นแนวทางแก้ไข หนึ่ง ในยุทธศาสตร์แก้ปัญหาแก๊ง อาชญากรรมข้ามชาติสแกมเมอร์ แก้ปัญหาทุนเทา ที่กำลังจะยึดประเทศไทย นี่คือหนึ่งใน วิธีการแก้ปัญหา เราทราบอยู่แล้วว่าการกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติและรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เป็นเรื่องสำคัญมาก ที่สุดในขณะนี้ ต้องกวาดล้าง อาชญากรรมข้ามชาติสแกมเมอร์กลุ่มทุนเทาที่กำลังจะเข้ามายึดประเทศไทย เมื่อพิจารณาถึงสถานการณ์ปัจจุบัน ที่กระทรวงแรงงานไม่สามารถที่จะลงทะเบียนคนต่างด้าวได้มากกว่า สองล้านคนเศษตามที่ไปตกลงไว้ เอ็ม โอ ยู ไว้กับเมียนมา เอ็ม โอ ยู ไว้กับกัมพูชา เอ็ม โอ ยู ไว้กับประเทศลาว เอ็ม โอ ยู ไว้กับประเทศเวียดนาม ดังนั้น มันจึงเป็นภารกิจ ที่งานด้านความมั่นคงภายใน จะต้องรับมาดำเนินการ กระทรวงที่รับผิดชอบความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ก็คือ กระทรวงมหาดไทย วันนี้เรามีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชื่อ อนุทินชาญวีรกูลซึ่งท่านดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงมหาดไทย นายกรัฐมนตรีมีตำแหน่งเป็นประธาน สภาความมั่นคงแห่งชาติโดยตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการ คณะกรรมการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยตำแหน่งและท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง มหาดไทยไปด้วย ผมเอากรณีตัวอย่าง ที่จะหักล้าง สิ่งที่กระทรวงแรงงาน บอกว่ามีคนต่างชาติคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเพียงแค่สองล้านคนเศษนั้นผมเอากรณีเดียว กรณีแรงงานชาวเขมรจากประเทศกัมพูชา ใน เอ็ม โอ ยู ที่เราตกลงไว้กับรัฐบาลกัมพูชา มีแรงงานชาวเขมรเข้ามาทำงานในประเทศไทยอย่างถูกต้องประมาณ สองแสน คน ในวันที่เราเกิดสถานการณ์สู้รบกันตามแนวชายแดนระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพเขมรฮุนเซน นายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตและประธานวุฒิสภาสมเด็จฮุนเซนได้เรียกร้อง ให้แรงงานชาวเขมรที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย กลับบ้าน กลับประเทศกัมพูชา กัมพูชามีงานรองรับเพื่อหวังว่าเมื่อแรงงานชาวเขมรออกจากประเทศไทยจะทำให้ประเทศไทยประสบปัญหาด้านวิกฤตแรงงานจนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้น เป็นหนึ่งในยุทธวิธีการสู้ในรูปแบบสงครามสมัยใหม่หรือสงครามไฮบริด ท่านทั้งหลายครับ กระทรวงแรงงานกัมพูชาแถลงว่า ตลอดระยะเวลา ที่ประกาศให้ชาวกัมพูชาชาวเขมรออกจากประเทศไทยแรงงานที่ทำงานในประเทศไทยกลับจากกัมพูชานั้นหนึ่งเดือน มี ชาวเขมร ออกจากประเทศไทยกลับไปประเทศกัมพูชาทั้งหมดทั้งสิ้น เก้าแสนสองหมื่น คน นี่เป็นตัวเลขที่กระทรวง แรงงานของกัมพูชาแถลง เก้าแสนสองหมื่น คนนั่นหมายความว่า มากกว่า สองแสน คนแน่นอน ตัวเลข ของรัฐบาลไทยกระทรวงแรงงานบอกว่ามีชาวกัมพูชาทำงานในประเทศไทยประมาณ สองแสน แต่กระทรวงแรงงานของกัมพูชาบอกว่ามีแรงงาน ชาวเขมรออกจากประเทศไทยกลับไปประเทศกัมพูชานี่ เก้าแสนสองหมื่น หนักไปกว่านั้น นายสำลังศรี หัวหน้าพรรคสงเคราะห์ชาติปัจจุบันเป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลกัมพูชาอิสระที่ตั้งรัฐบาลกันอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสในขณะนี้ ประกาศว่ามีคนกัมพูชาอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ เหลือ แปดแสน คนจากทั้งหมดที่มีชาวกัมพูชาอยู่ในประเทศไทยประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสน คน นั่นหมายความว่า เอาตัวเลขสามตัวเลขนี่มา ตั้ง สรุปได้อย่างชัดเจนว่ามีคนกัมพูชามีคนเขมรอยู่ในประเทศไทยทั้งถูกกฎหมายและผิดกฎหมายตามที่นายสมรังสีประกาศก็คือหนึ่งล้านเจ็ดแสนคน ปัจจุบันเหลืออยู่แปดแสนกลับไปที่กัมพูชาเก้าแสน แล้ว ไอ้ตัวเลขของรัฐบาลไทยจากกระทรวงแรงงานที่บอกว่า สองแสน คนมันก็เป็นตัวเลขจอมปลอมไง เป็นตัวเลขเท็จไง ดังนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้มันจึงหักล้าง ในกรณีที่กระทรวงแรงงานแถลงว่ามีคน งาน คนต่างชาติที่มาทำงานในประเทศไทยเพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนบวกอื่นๆแล้วรวมแล้วไม่เกินสองล้านเศษ เอาละครับท่านที่เคารพครับดังนั้นเพื่อเป็นการจัดการ และจัดระเบียบ คนต่างชาติ ที่มาพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยระยะยาว ให้มีสถานะถูกต้องตามกฎหมาย ทำไมครับเพื่อสกัดกั้น เพื่อแยกแยะ แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ เหล่าคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ทั้งหลายนี่ให้ออกจากชาวต่างชาติทั่วไปที่มาทำงานในประเทศไทยโดยสุจริตให้แยกออกจากกันจึงจำเป็นจะต้องขึ้นทะเบียน คนต่างชาติ คนต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยที่ไม่มีสถานะทางกฎหมายเอาคนเหล่านี้มา ขึ้นทะเบียนให้มันถูกต้อง มีสถานะทางกฎหมาย เราจะปล่อยให้คนมากกว่าหกล้านคนหลบซ่อนอยู่ใต้ดินต่อไปได้อย่างไรครับ เป็นไปไม่ได้ เพราะมันกระทบกับความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเรามีคนที่อยู่ในประเทศไทยโดยไม่มีสถานะทางกฎหมายไม่รู้ว่ามาอยู่ยังไง มาท่องเที่ยวเหรอ มาทำงานเหรอ หรือมาอยู่เฉยๆนี่คือเรื่องสำคัญที่รัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินจะต้องทำเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ในการเคลียร์ประเทศเพื่อ ป้องกันป้องปราม ไม่ให้ คนที่อยู่โดยผิดกฎหมายหกล้านคนนี้เข้าไปร่วมในขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติ นี่ครับ ต้องดำเนินการขึ้นทะเบียนคน ต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยโดยไม่มีสถานะทางกฎหมายให้มีสถานะทางกฎหมาย รูปแบบมันก็ต้องหยิบเอาคนที่เขาทำและประสบความสำเร็จนะหยิบเอารูปแบบ ศูนย์ ลงทะเบียนต่าง แรงงานต่างด้าวครบวงจรสมัยหม่อมจตุมงคลโสนกุลนะ One Stop Service เอามาใช้แต่ต้องเปลี่ยนเจ้าภาพใหม่ รูปแบบก็คือการจัดตั้งศูนย์ขึ้นทะเบียนชาวต่างชาติที่มีสถานะผิดกฎหมายในประเทศไทย เรียกภาษาง่ายๆก็คือ โอ เอส เอส หรือ One Stop Service จัดตั้ง ศูนย์ One Stop Service ตามจังหวัดต่างๆอย่างภาคใต้เนี่ยสงขลาก็ต้องจัดตั้ง กระบี่ก็ต้องจัดตั้ง ภูเก็ต ระนอง นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ นี่ต้องจัดตั้ง ถ้าภาคตะวันออกก็ไล่มาตั้งแต่สระแก้ว ปราจีนบุรี ระยองชลบุรี สมุทรปราการปทุมธานีนนทบุรี สมุทรปราการสมุทรสาคร ราชบุรีกาญจนบุรี จังหวัดตากจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงราย อีสานนี่ก็มีครับขอนแก่น หนองคาย นครพนมมุกดาหาร ผมได้รับข้อมูล ด่านธรรมชาติที่ติดประเทศลาวจังหวัดเลยมีคนลาวข้ามมาประเทศไทยวันละเฉลี่ยสี่ร้อยคนเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย เดี๋ยวผมก็ ขอปิดบังข้อมูลไว้ว่าด่านไหนครับแต่เข้ามาวันละสี่ร้อยคน หมายความว่าไงครับ เดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน คน ใกล้ๆแถวด่านซ้ายนั่นแหละแต่มันเป็นช่องทางธรรมชาติ ดังนั้นเมื่อเราจัดตั้งแล้วเราก็บอกให้คนงาน ต่างชาติหรือคนต่างชาตินี่มาแสดงตน ที่ ศูนย์ โอ เอส เอส ถ้าไม่มาเราก็ดำเนินการจับกุมผลักดันออกนอกประเทศ ให้คนต่างชาติ ที่พำนักอยู่ในประเทศไทยที่มีสถานะผิดกฎหมายนี่มา ลงทะเบียน หากชาวต่างชาติคนนั้นมาทำงานก็ให้ นายจ้างเนี่ยนำมาด้วยนำแรงงานนำคนงานมาลงทะเบียนด้วย แล้วศูนย์ โอ เอส เอส จะต้องมีหน้าที่ทำอะไรครับหนึ่ง จะต้องตรวจสุขภาพ คนต่างชาติทั้งหมดว่ามีโรคติดต่ออะไรไหมเป็นโรคอะไรไหมหลังจากตรวจสุขภาพเสร็จต้องบังคับ ให้คนต่างชาติเหล่านี้ทำประกันสุขภาพ ทำไมต้องทำประกันสุขภาพครับ เพราะคนต่างชาติเหล่านี้เวลาป่วยเนี่ย ก็เข้าไปโรงพยาบาลประจำตำบลโรงพยาบาลประจำอำเภอและก็ใช้สิทธิ์ รักษาตามโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรค ปีหนึ่งสปสชนี่ต้องใช้เงินในการรักษาคนต่างชาติที่ไม่มีสถานะทางกฎหมายที่อยู่ในประเทศไทยปีละเป็นแสนล้านบาทนะครับ ที่มันทำให้สปสชเนี่ย ขาดเงินงบประมาณขาดทุนปีละแสนล้านก็เพราะเอาเงินไปรักษา คนต่างชาติ ที่ไม่มีสถานะทางกฎหมายนี่แหละ มันเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยธรรม เมื่อทำประกันสุขภาพแล้วถ้าคนเหล่านี้ป่วยเวลาไปโรงพยาบาลก็ไปรักษาครับโรงพยาบาลก็จะคิดเงินจากบริษัทประกันนี่แหละประกันสุขภาพปีหนึ่งเนี่ยเสียไม่เท่าไหร่ให้คนเหล่านี้เข้าใจไป หลังจากนั้นก็ให้ชาวต่างชาติ ที่มาขึ้นทะเบียนเนี่ย ตรวจอัตลักษณ์บุคคล ตรงนี้สำคัญที่สุดครับ เป็นการป้องปรามการแยกแยะและการสกัดกั้นขบวนการอาชญากรรมข้ามชาติไม่ว่าจะเป็นการค้ามนุษย์ สแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ พนันออนไลน์บัญชีม้าสกัดหมด ตรวจอัตลักษณ์บุคคลเขาทำยังไงครับหนึ่ง ตรวจลายนิ้วมือ สอง สแกนใบหน้า ถ่ายภาพ ทั้งหน้าตรงทั้งหน้าข้าง แล้วก็สแกนม่านตา หลังจากนั้นก็เก็บรวบรวมทั้งหมด หากใครมีนายจ้างพามาด้วยก็ออกใบอนุญาตทำงานชั่วคราวให้เขาบัตรสีชมพูให้เขาแล้วก็ให้จ่ายเงิน เป็นค่าธรรมเนียมให้กับรัฐบาลไทย แล้วก็จ่ายภาษีให้กับรัฐบาลไทย หลังจากนั้นก็นำข้อมูลทั้งหมดนี้ ไปเก็บไว้ในหน่วยงานความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยและก็สำเนาเอกสารนี้ให้กับสภาความมั่นคงแห่งชาติ เราก็จะได้รู้นี่ครับว่ามันมีคนที่อยู่ในประเทศไทย มีใครบ้าง จำนวนเท่าไหร่จริงๆหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักต้องเป็นกระทรวงมหาดไทยครับ เพราะเป็นเรื่องความมั่นคงภายใน และหน่วยงานสนับสนุน ในการทำยุทธศาสตร์ สกัดกั้นและแยกแยะคนต่างชาติออกจากเรา แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติก็จะต้องมีหนึ่งกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กระทรวงต่างประเทศ และกระทรวงแรงงานก็ต้องเข้ามา สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มีประโยชน์ต่อ การป้องกันและปราบปราม ทุนเทา อาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติดังนี้หนึ่ง เราจะทราบตัวตนที่แท้จริงของคนต่างชาติ ที่มาอยู่ในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย ว่ามีกี่คนแต่ละคนมีลักษณะอย่างไร ทราบตัวตนที่แท้จริงของคนต่างชาติเหล่านั้น ประการที่สอง มันจะเป็นการสกัดกั้นและป้องปรามไม่ให้แก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ ใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการประกอบอาชญากรรมโดยใช้คนต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทย ที่มีสถานะผิดกฎหมายเป็นหนึ่งใน ทาส แรงงานยุคดิจิทัล ประการที่สาม ประหยัดเงินงบประมาณที่จะมาใช้รักษาคนต่างชาติ ที่จะเข้ามาใช้สิทธิ์ในโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรค ที่ทำให้สำนักงานสปสชนี่สูญเสียงบประมาณมากกว่าปีละหนึ่งแสนล้านบาทที่จะต้องนำเงินภาษีของคนไทยไปรักษาพยาบาลคนต่างชาติที่ไม่ได้ทำประกันสุขภาพ และข้อที่สี่สุดท้ายนะครับ สามารถเก็บภาษีค่าธรรมเนียม นำรายได้เข้ามาสู่รัฐ เพิ่มมากขึ้นจากการออกใบอนุญาตทำงานชั่วคราวหรือการออกใบพำนักชั่วคราวในประเทศให้กับแรงงาน และให้กับคนต่างชาติเหล่านั้น ที่อยู่ ในสถานะผิดกฎหมายและนำมา ให้มีสถานะถูกต้องตามกฎหมาย นี่คือสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและท่านนายกรัฐมนตรีต้องเร่งรีบทำนะครับเป็นเรื่องที่ต้องทำเร่งด่วนเช่นกัน นี่ก็คือข้อเสนอที่นำเสนอ ต่อ สาธารณะ ผ่านไปสู่ท่านนายกรัฐมนตรีให้เร่งรีบดำเนินการเสีย เพื่อที่จะ วางมาตรการ ป้องกันและปราบปรามสกัดทุนเทาเคลียร์ประเทศไทย สกัดกั้นไม่ให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศเทา เอาละครับท่านที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรอธิบายกับ ท่านที่เคารพทั้งปัญหาและแนวทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหานี้ หวังว่าข้อมูลของผมจะทำให้ทุกท่าน ได้นำไปขยายต่อเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ประเทศไทยจะต้องไม่เป็นประเทศเทาเราต้องร่วมกันครับ